สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีพี่พรทิพย์นะคะ วันนี้พี่พรทิพย์มีบอนสีไม้ป้าย ไม้ด่าง ไม้กัดสีนะคะแล้วมี หนุมาน หลาย ๆ ชื่อเลยเนาะเดี๋ยวป้าแมวพาไปชมนะคะ FC ก่อนจะไปชมบอนสีของพี่พรทิพย์ป้าแมวฝากเบอร์โทรก่อนค่ะ โทรเบอร์นี้ add ไลน์เบอร์นี้นะคะ FC ดูไป ให้จบคลิปนะคะ แล้วก็จำชื่อบอนสีไว้แล้วก็โทรหาพี่พรทิพย์นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านคะ ดูให้จบคลิปดูอีกรอบนะคะ ช่วยป้าแมวเนาะช่วยพี่พรทิพย์นะคะ บางทีท่านก็จำชื่อไม่ได้นะคะ พี่พรทิพย์
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่พรทิพย์มีค่าส่งเหมาเหมาถ้าซื้อ4กระถาง1 ถึง 4กระถางนะคะ ค่าส่ง30 บาท ถ้าซื้อ5กระถางขึ้นไปส่งให้ฟรีค่ะ FC ส่งให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวป้าแมวมาขอเริ่มต้นนี้ก่อนนะคะนี่ต้นนี้ด่างสวยมากเลยนะคะณเมืองนนท์จ้ะโอ้โห
ค่ะไซส์แม่พันธุ์เอาไป250 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะหลอดใหม่มากระด่างโอ้โหด่างชมพูสวย
เป็นไม้แยกหน่อค่ะ
จ้ะต่อมาเป็นองค์หญิงทอฝันจ้ะ
เอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะมีอยู่2กระถางนะคะ องค์หญิงทอฝันจ้ะชมพูทวีปค่ะ
70 บาทค่ะ
ค่ะ
บุตรสลินค่ะพี่แมวเอาไป200 บาท
ค่ะ บุษลินเป็นไม้ด่างนะคะ200 บาท
พบรัก70 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมี2กระถางค่ะ พบรักค่ะ
อันนี้จะเป็น รัตนมนตาค่ะเอาไป150 บาทจ้า
จ้ะมี2กระถางนะคะ รัตนมนตา
มหาบัณฑิต70 บาทค่ะ
จ้ะมหาบัณฑิต70 บาทโอ้โหราคานี้น่าซื้อสะสมจังเลยมีจำนวนไหมเนี่ย
มีค่ะพี่แมว
สวยมากค่ะสวยมาก
อันนี้อาจารย์เมืองค่ะเอาไป250 บาท
โอ้ด่างแบบนี้เลย FC
ค่ะโหลดใหม่มาด่างนะพี่แมว
จ้ะด่างทุกต้นนะคะเนี่ยนะด่างทุกต้นจ้ะ
อันนั้นจะเป็น เพชรพระนครค่ะพี่แมว
ต้นเนี้ยเหรอ
ค่ะ
อาจารย์เมืองมี2ต้น
ค่ะอาจารย์เมืองมี2ต้น
จ้ะเพชรพระนครค่ะต้นนี้นะคะ
เพชรพระนครเอาไป200 บาทจ้า
ไซส์นี้แม่พันธุ์
แม่พันธุ์ไป250 บาท
จ้ะ
อันนี้จะเป็น เดี๋ยวหนูดู ซับพูนผลค่ะพี่แมวเอาไป150
จ้ะ
บาท
ค่ะ
โวเคโนค่ะต้นนี้เอาไป150 บาทค่ะ
จ้ะ
เทวกรรมรังรักเอาไป70 บาทค่ะพี่แมว
มีทั้งหมด3กระถางนะคะเทวกรรมนางรักค่ะ
เท้าลำไพค่ะเอาไป70 บาทค่ะ
จ้ะ
ศิลาหุ้มทอง100 บาท
ค่ะศิลาหุ้มทองเป็นหน้าด่างนะคะตอนนี้นะ100 บาทอยู่ในกระถาง5 นิ้ว FT ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะคะเพราะพี่พรทิพย์เขาเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้วนะคะไซส์ตั้งแม่พันธุ์แล้วจ้ะ นะตอนนี้จ้ะ
เบญจรงค์น้ำทองค่ะเอาไป100 บาทจ้า
นี่นะคะไซส์แม่พันธุ์แล้วนะ
100 บาทมีอยู่2กระถางค่ะพี่แมว
2กระถางเนาะ
อันนี้เอาไป200 บาทค่ะมันมีลูกเยอะเลยใช่
เป็นฟอร์มกอเลย จ้ะต้นนี้ค่ะ
200 บาทเหมือนกันค่ะ
จ้ะ200 บาทมี2ต้นนะคะเบญจรงค์น้ำทองค่ะลองนั้นต้นละ100 บาทจ้ะ
อันนี้อาจารย์คงค่ะ อาจารย์คง ไซส์เล็กเอาไป130 บาท มีอยู่3กระถางค่ะ
จ้ะ จ้ะ
150 บาทมีอยู่2กระถาง
จ้ะโอ้โหองค์หญิงทอฝันไซส์แม่พันธุ์
ไซส์แม่พันธุ์เอาไป150 บาทค่ะพี่แมว
ค่ะ FC คะบ้าน FC บอกป้าแมวว่าป้าแมวใบมันชอบไหม้แบบนี้ใช่ไหมเขาเหมือนจะเป็นเชื้อราเนาะเชื้อราแต่ว่า
ใช่ค่ะ
FC ก็ตัดใบเขาทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็อย่าไปทิ้ง อย่าไปทิ้งในที่บอนเราอยู่
กระถาง
คือเอานำไปทิ้งข้างนอกนะคะ นี่ป้าแมวยังไม่ให้พี่พรทิพย์ตัดเนาะเพราะว่า เอาไว้ให้ FC ดูก่อนนะคะ ต้นนี้เดี๋ยวพี่พรทิพย์ก็จะตัดใบทิ้งนะคะ FC ถ้าท่านใดซื้อต้นนี้นะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วเนาะหลอดใหม่เขาก็แทงมาด่างแล้วนะคะต้นนี้นะมีหลอดใหม่มาแล้วนะคะป้าแมวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแนะนำ FC ก่อนให้ตัดใบทิ้งแล้วนำไปทิ้งข้างนอกนะคะ อย่าไปทิ้งข้างใน แล้วก็เราก็ใช้ยาฉีดฆ่าเชื้อราทุกต้นนะคะ แล้วเขาก็จะหายเป็นปกติจ้ะ ค่ะต้นนี้จ้ะ
150 บาทเหมือนกันค่ะพี่แมว
นี่นะคะไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ FC ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะคะ พี่พรทิพย์เขาจัดการเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกระถาง5 นิ้วจ้ะ
อันนี้มณีล้อมเพชรต้นนี้เอาไป250 บาทค่ะ
จ้ะด่างสวยมากค่ะต้นนี้นะคะ
ไอเศรษฐีพันล้านค่ะเอาไป120 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะมีทั้งหมด4กระถางนะคะ FC เศรษฐีพันล้านจ้ะ
อสงไขย150 บาทค่ะ
จ้ะมาต้นนี้ค่ะ
เฮงเฮงค่ะ100 บาท
นี่นะคะเฮงเฮงเวลาโตไปเขาจะสวยมากนะคะเฮงเฮงเนาะ100 บาทจ้ะ
อันนี้วิมานดินค่ะพี่แมวเอาไป150ด่างสวยมากเลยค่ะ
ใช่ กัดด่างสวยเลยต้นนี้
ไอฉัตรชินกรค่ะ150 บาท
จะมีทั้งหมด4กระถางนะคะฉัตรชินกรจ้ะ ต้นนี้จ้ะ
เพชรบ้านปทุมค่ะ150 บาทจ้า
อยู่ในไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ FC ทั้งหมดอยู่ในกระถาง5 นิ้วแล้วจ้ะนี่นะคะไซส์แม่พันธุ์เนาะหนุมาน
อ๋ออันนั้นของลูกค้า
อ๋อจ้ะเอาต้นนี้จ้ะ
อันนั้นจะเป็น อะไรนะพี่แมวเดี๋ยวดูป้าย
หลวงตาเมืองไหม
ไม่ใช่ ซับพูนผลค่ะพี่แมว
เท่าไหร่เอ่ย
150 บาท
จ้ะ
ม่านเมคา150 บาทค่ะ
ต้นนี้
ศิลานักปราชญ์ค่ะพี่แมว
จ้ะ
ด่างเหลืองมาแล้วนะ
ด่างมาเลย
เอาไป150 บาทค่ะ
จ้ะ มาด้านนี้ค่ะ
อันนี้จุลพลค่ะพี่แมว100 บาท
จ้ะ
เทพนรสิงห์ค่ะ100 บาทจ้า
ทศกัณฐ์ค่ะ
ทศกัณฐ์เอาไป50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
แววมายุรา50 บาท
ต้นนู้น
อ๋ออันนั้นของลูกค้าค่ะพี่แมว อันนี้จะเป็นอสูรอินทาค่ะ100 บาท
จ้ะอสูรอินทาเป็นบอนเก่านะคะ FC 100 บาทจ้ะ
ยักษ์กุเปรันค่ะ100 บาทจ้า
จ้ะสีมาแล้วนะคะยักษ์อุเปรันนะคะชายชนไซส์แม่พันธุ์
150 บาทค่ะพี่แมว
โอ้โหสวยๆเลย FC นี่นะคะ อยู่ในกระถาง5 นิ้วไหมหนู
5 นิ้วค่ะ
5 นิ้วแล้วนะคะแล้วต้นในบอนกาบยังไม่ขายใช่ไหม
ยังค่ะพี่แมว
จ้ะ
ไอรัตนสิน150 บาทเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะไซส์แม่พันธุ์แล้วจ้า ปราสาททอง
ปราสาททองเอาไป120 บาทค่ะ
นี่นะคะ120 บาทเลยจ้ะ
รวยล้นฟ้า100 บาท
ค่ะรวยล้นฟ้ากระดูกขาวนะคะ FC 100 บาทจ้ะรัตนสินไซส์นี้ล่ะ
เอาไป50 บาทค่ะพี่แมว
จ้ะ
อันนี้จะเป็นนาราทัศน์ค่ะ150 บาทมีลูกติดมาแล้วนะ
นี่นะคะ เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะคะ FC
ไอ้นายทองเหม็นเอาไป70 บาทค่ะ
นี่นะคะกัดสีสวยมากนะคะนายทองหมินอยู่ในตับวีรชนนะคะ
หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน100 บาทจ้า
หนุมานเชิญธง
เชิญธง100 บาทค่ะ
ต้นนี้จ้ะ
อันนี้จะเป็นเจ้าเวียงพิงค่ะ100 บาท
จ้ะ ต้นนี้ค่ะ
ท้าวจันทชนค่ะเอาไป100 บาทค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ100 บาทค่ะ
ต่อมาด้านนี้เป็นอสงไขยกัดสีแล้วนะคะ FC อันนี้กัดสีแล้วอยู่ในกระถางมี3ต้นนะคะ อันนี้มี3ต้นพี่พรทิพย์ขออยู่ที่100 บาทนะคะ นี่นะ3ต้นนะคะ กัดสีสวยเลยนะคะ บอกพี่พรทิพย์นะ อันนี้ไม้เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะคะ100 บาทเนาะอันนี้ก็เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์อันนี้เอาไป เท่าไหร่ดี
70 บาท
พี่พรทิพย์ขอเอา70 บาทได้คิดว่าเขาจะ70 บาทเดี๋ยว FC จะว่าป้าแมวขึ้นราคานะคะนี่นะนี่ก็70 บาทนะคะอสงไขยนะคะกัดสีมาสวยมากนะคะ FC 70 บาทมี2กระถางนะคะ ต้นนี้
100 บาทจ้า
100 บาทนะคะ FC อสงไขยนะคะด้านนี้โหสวยมากนะคะ FC นี่นะสีมาแล้ว FC เอาไปถึงไปเปลี่ยนกระถางเป็น8 นิ้วได้เลยนะจ๊ะนี่นะคะเสื้อป้าแมวนะเพราะป้าแมวอยู่ตรงนี้สายตาคือใช้ได้เลยนะคะ สีสวยมาแล้วนะคะอสงไขยจ้ะ ด้านนี้นะคะ FC เป็นสาวสันกำแพงขายให้3กระถาง100 บาทนะคะ3กระถาง100 บาทเนาะสาวสันกำแพงเนี่ยสวยมากนะคะ
ค่ะ
FC เนี่ยนะคะ มีประมาณ มี6กระถางอ่ะ6กระถางนะคะแล้วด้านนี้ชื่ออะไรพี่ประทิพย์
ลูกไม้ค่ะพี่แมว
รวม3กระถาง100เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ลูกไม้นะคะ หน้าตาสาย dark แบบนี้นะคะ นี่ FC แมวไล่ไปให้ดูเลยนะคะนี่นะจ๊ะอันนี้ก็ออกด่างๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะด่างเปิดๆนะจ๊ะลูกไม้นะคะ รวมได้นะคะ3กระถาง100 บาทนะคะ นะจ๊ะรวมไปกับสาวสันกำแพงได้เลยค่ะ ลูกไม้นี่ขอซื้อสัก6กระถางเนาะ
ใช่ค่ะหกกระถาง
<laughs> ขอซื้อสัก6กระถางนะคะ FC 6กระถางก็ส่งฟรีใช่ไหม
ส่งฟรีค่ะ
6กระถางส่งฟรีนะคะ FC ห้ามซื้อ5กระถางนะจ๊ะ <laughs> ให้ซื้อมากกว่า6กระถางก็ได้จ้ะ <laughs> มาด้านนี้เป็นปีกกินนารีค่ะ ต้นเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
100 บาทค่ะพี่แมว
ไซส์ FC ไปเปลี่ยนกระถางเลยนะคะไซส์แม่พันธุ์นะปีกกินนารี100 บาทต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ยหนู
ออกหลวงสุรศักดิ์ค่ะพี่แมว
โอ้เป็นบอนเก่านะเนี่ยสวยมากออกหลวง
ค่ะ 100 บาทจ้า
100 บาทนะคะ ออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ FC เป็นบอนเก่านะคะ100 บาทจ้ะเอามาต้นนี้นิดนึง
อันนั้นขุนไกรค่ะพี่แมวเอาไป50 บาท
โอ้ยขุนไกลป้ายด้วย
ค่ะเอาไป50 บาทค่ะ
แต่50 บาท
ไออันนี้เอาไป3กระถาง100เลยพี่แมว
โอ้อันนี้ รวมเลยนะคะ รวมเลยป้าแมวอาชีพฟังนะณเมืองนนท์สาวนครชัยศรีนะคะ
ศิลานักปราชญ์
อ๋อศิลานักปราชญ์เนาะสามกระถาง100 บาทนะจ๊ะ วันนี้สุนทรภู่ยังไม่กัดสีนะคะไป50 บาทเนาะพลอยชมพูมีกระถางเดียวนะคะไป50 บาทเท่ากันจ้ะ
ต้นแม่พันธุ์สวยมากครับพี่แมว
นะคะ FC ต้นแม่สุนทรภู่นะคะนี่นะคะ ใบเขาแก่ลงเขาจะเป็นลักษณะในนี้นะคะนี่ไม้สร้างหัวแล้วเนี่ยนี่กัดสีมาสวยมากนะคะ สุนทรภู่จ้ะ ต้นแม่พี่ผลทิพย์ก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ต้นนี้ก่อนค่ะด่างสวยมากเลย
เบญจรงค์น้ำทองค่ะพี่แมวเอาไป200
จ้ะ
บาทจ้า
เบญจรงค์น้ำทองนะคะ200 บาท
ค่ะอันนี้250ค่ะต้นนี้
ต้นนี้250 บาทจ้ะ แล้วมาต้นนี้จ้ะ
ไอ้นี่เจ้าปอแก้วค่ะเอาไป100 บาทจ้า
จ้ะ
ไอ เจ้าสาวค่ะเอาไป150 บาท
จ้ะต้นนี้ค่ะ
เทลาปาตี150 บาทค่ะ
โอ้โหนี่นะคะ FC เทลาปตีนะคะ สวยมากจ้ะ
ไอเจ้าปอแก้วค่ะพี่แมว150 บาทค่ะต้นนี้
จะไซส์แม่พันธุ์นะคะ FC ไซส์แม่พันธุ์150
ค่ะ
บาท
พันท้ายนรสิงห์150 บาท
มณีล้อมเพชรจ้ะ
เอาไป200 บาทค่ะพี่แมว
มณีล้อมเพชรนะถ้าเลี้ยงทำจำนวนให้เลี้ยงแบบนี้นะคะ FC เดี๋ยวต่อไปเขาจะด่างมากกว่านี้นะคะเขาไม่ได้ด่างแค่นี้นะคะมี2ต้นนะคะนี่นะ
ให้ลูกสวยค่ะ ซับพูนผลค่ะพี่แมวเอาไป150 บาท
นี่นะคะมี2กระถางขุนไกรไซส์แม่พันธุ์จ้ะ
เอาไป100 บาทจ้า
จ้ะ
พันท้ายนรสิงห์150 บาท
มี3กระถางนะคะ
9ทับไซส์แม่พันธุ์เอาไป200 บาทค่ะพี่แมว
ก็ต้นไม้อะไรสวยจัง
อ๋ออันนั้นลูกไม้หนูเก็บค่ะ
อ๋อจ้ะต้นนี้
มหายสวรรค์เอาไป200 บาทค่ะ
มี2ต้นจ้ะ
ไอ้มงคลสยามค่ะ200 บาท
จ้ะ นำโชค
นำโชค150 บาทค่ะ
เทพนมมะ
ไม่ใช่เทพประสิทธิ์พี่แมวเทพประสิทธิ์เอาไป100
อ๋อเทพประสิทธิ์
บาทจ้ะ
จ้ะ
ไอชินบัญชร150 บาทค่ะพี่แมว
เป็นฟอร์มกอนะคะ FC ชินบัญชรเนี่ยไม่ใช่ชินบัญชรไม่ใช่ต้นเดียวนะ นะคะเป็นฟอร์มกอเนาะแต่ว่ากระถางเนี้ยมีต้นเดียวนะคะแต่ต้นในนะมี2ต้นนะ150 บาทจ้ะ ค่ะมาด้านนี้จ้ะ
เมืองเชียงใหม่ค่ะพี่แมวเอาไป50 บาทจ้า
เมืองเชียงใหม่จะเป็นบอนใบกลมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวยมากนะคะต้นนี้ล่ะ
วิชุดาค่ะ50 บาท
โอ้มี2ต้นนะคะในกระถางก็แม่ก็ชอบส่องดูนะมีกี่ต้นอ่ะต้นนี้จ้ะ
หนุมาน
จองถนน
จองถนน50 บาทค่ะ
จ้ะ
ขุนศรีโคชคง50 บาทค่ะ
จ้ะแล้วกัดสีมาสวยมากนะคะคุณสีโคชคง
ศิลานักปราชญ์ติดป้ายมานิดๆเอาไป50 บาทค่ะ
50 บาทเนาะ มาด้านนี้จ้ะ
ด่างเกยชัย50 บาทค่ะ
ค่ะต้นนี้จ้ะ
ไอ้นางสีดาค่ะเอาไป50 บาท
จ้ะ
ลูกไม้ค่ะเอาไป50 บาทค่ะพี่แมว
นี่นะคะ เป็นบอนสีบ้านพี่พรทิพย์ค่ะ ค่ะนี่เป็นบอนสีหอกหลวง
หลวง
ออกหลวงเนาะ
สุรศักดิ์
ป้าแมวก็ไปได้หอกหลวงเลย <laughs> หอกออกหลวงนะคะ FC ออกหลวงสุรศักดิ์เนาะสวยมากนะคะ เป็นบอนเก่าจ้ะค่ะฝากเบอร์พี่พรทิพย์อีกรอบนะคะ FC ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ป้าแมวตลาดบอนสีด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่แล้วก็ FC พี่ๆทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อป้าแมวด้วยนะคะที่ป้าแมวเคลมของที่ยังไม่ส่งให้ FC ก็จะมีพี่ไพนะคะพี่ไพ อยู่ที่ทางภาคใต้นะคะป้าแมวยังไม่ได้ส่งให้นะคะ
พี่แมวอันนี้หนู
รอให้พี่ไพ
ขอเป็นรอบส่งวันอังคารนะ
ซื้อป้าแมวอีกสักต้นหนึ่งเดี๋ยวป้าแมวส่งให้นะคะพี่ไพป้าแมวไม่ลืมนะคะ ที่ว่าแถม กวนอิมกับลูกไม้นะคะป้าแมวไม่ลืมนะคะ ฝากช่อง YouTube นี้เป็นกระบอกเสียงให้ป้าแมวด้วยนะคะ อันนี้พี่พรทิพย์ขอส่งเป็นรอบวันอังคารนะคะ เพราะว่าวันจันทร์พี่พรทิพย์ไปเกี่ยวข้าวอีก1วันจ้ะแต่พี่พรทิพย์รับออเดอร์ ถ้าพี่พรทิพย์ยังไม่โทรกลับ ถ้ายังไม่ได้รับสายเดี๋ยวโทรกลับ <laughs> นะคะ FC พ่อแม่ก็ยิ้มป้าแมวพูดอีกแล้วพูดผิดอีกแล้วนะคะค่ะกราบขอโทษขออภัยค่ะ แล้วก็สวัสดีประกบอลสีบ้านพี่พรทิพย์จ้า สวัสดีค่ะ